สวัสดีครับ ผมชื่อน็อตนะครับ สุรนัทจุดศรี เป็นเจ้าของร้านชื่อร้านว่า เก้าสิบเก้า Gentleman Style ครับ ที่ตลาดกรีนวินเทจห้อง สิบสอง สิบสาม ครับ Gentleman Style ก็คือเป็นสไตล์หนึ่งในสุภาพบุรุษหรือว่าผู้ชายทั่วไปนะครับ ก็มันจะมีแบบพวกแนวเสื้อยืด แนวเเดินป่า แนวซาฟารี แนว workwear อะไรเงี้ย เราจะถูกจัดในแนว gentleman ก็คือจะมีความสุภาพเรียบร้อยหน่อยครับผมก็จะมีความเนี้ยบหน่อย แต่ว่าเป็นความเนี้ยบที่แบบว่าไม่ดูแก่จนเกินไป มันจะมีความทันสมัยเข้ามาด้วยครับ สินค้าในร้านใช่ไหมครับ หลักๆเลยก็จะเป็นเอ่อ trouser เป็นกางเกงเอวสูง เป็นสแล็กเก่าของญี่ปุ่น ที่มีเนื้อผ้าที่แบบเขาเรียกว่าเป็นทรงทิ้งตัวใส่แล้วเป็นทรงนะครับ แล้วก็มีพวกเอ่อเสื้อเชิ้ตมีแจ็คเก็ตมีสูทก็คือง่ายๆเลยก็คือมีทั้งตัวเลยครับพี่ ตั้งแต่รองเท้าแจ็คเก็ตสูทเสื้อหมวกมีครบทั้งหมดเลยทั้งตัวเลยครับ ส่วนใหญ่ทั้งร้านที่เลือกเลยเลือกเลือกจาก taste หรือว่าความชอบของเราก่อนเป็นอันดับแรกครับ เราคิดว่าเราชอบสิ่งนี้เราเลยเลือกสรรมาเพื่อแบบว่าให้ลูกค้าได้ได้ได้ลองสวมใส่ เพราะเราคิดว่าเอ้ยตัวเนี้ยเราสำหรับ taste เราเรามองว่ามันสวย แล้วก็มองที่ความเก่าของปีหรือว่ารายละเอียดด้วย เราจะไม่ใช่ร้านที่เริ่มมองสินค้าจากตำหนิ เพราะบางตัวมีตำหนิก็จริง แต่ว่าด้วยความที่แบบว่า pattern มันได้ปีมันได้ ความสวยมันได้เงี้ยเราก็สามารถหยิบมาได้แล้วอธิบายกับลูกค้าให้ชัดเจนว่าตรงนี้มีตำหนิตรงไหนให้ความบริสุทธิ์ใจกับลูกค้าครับ อย่างเช่นกางเกงบางตัวมันก็จะมีตอกปีของมันในความเก่าของมันแต่ละปีอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นทั่วไปพวกนี้ก็อยู่ในช่วงปี แปดสิบ เก้าสิบ ก็จะเป็น pattern ปกติทั่วไปลูกเล่น detail กางเกงพวกนี้มันจะมี detail ที่หลากหลายแล้วก็ไม่ซ้ำกันนะครับอย่างเช่นตัวนี้ตัวนี้จะมีกระดุมและก็ซิปทั่วไปนะครับให้ความร่วมสมัยหน่อยแต่ว่าแอบมีลูกเล่นคือสามารถใส่กับสาย suspender หรือว่าสายเอี้ยมได้เพราะว่ามีกระดุมด้านในสาย suspender ก็คือพวกนี้นะครับก็คือจะสามารถใส่ collab กันได้ตรงนี้ใส่เชื่อมกันได้ หลักๆใช่ไหมครับหลักๆก็จะเป็น trouser พวกนี้ส่วนใหญ่เลยครับมี trouser ก็คือกางเกงสแล็กก็คือใส่เป็นเอวสูง ตัวนี้จะเป็นได้รับความนิยมมากที่ร้านนะครับก็คือเราจะพยายามมีให้ลูกค้าทุกไซส์เลยตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยันถึง สี่สิบสองนะเพื่อให้ลูกค้าสามารถแบบว่ามีตัวเลือกมากขึ้นเพราะว่ากางเกงแนวเนี้ยที่มันเป็นเอวสูงอ่ะปัญหาส่วนใหญ่คือคนที่ตัวใหญ่อ่ะจะไม่สามารถใส่ได้เพราะว่าไม่มีไซส์ให้เขาแล้วก็เขาจะเป็นคนที่มีน่องใหญ่จะติดน่องแล้วก็จะชอบติดพุงเราเลยต้อง support โดยการเอาไซส์ใหญ่ๆมาให้ลูกค้าเยอะๆเพื่อแบบให้ลูกค้ามีตัวเลือกเยอะๆด้วยความที่แนวเนี้ยครับมันเป็นแนวที่แบบว่าเรียบง่ายคือแบบแต่งง่ายมากมันไม่มีอะไรฉูดฉาดเลยมันแค่ใช้สีพื้นเป็นหลักในการ matching สีกันผมยกตัวอย่างแบบ basic ง่ายๆที่ทุกคนน่าจะแต่งง่ายสุดก็คือกางเกงสีดำแล้วกันเนาะเพราะกางเกงสีดำเป็นกางเกงที่ทุกคนน่าจะมีติดบ้านอยู่แล้วล่ะกางเกงสีดำตัวนี้มันแต่งได้ เอาตรงๆเลยคือแต่งได้แทบทุกงานเลยครับพี่ อันนี้ง่ายๆ คือถ้าแบบเอาเป็นวันสบายๆนะครับ ผมจะเลือกให้ตัวนี้ใส่เป็นเอวสูง ใส่เป็นเอวสูงปุ๊บแล้วใส่รองเท้าผ้าใบตัวหนึ่งผ้าใบผ้าใบสีขาวล้วนหรือว่าสีดำล้วนก็ได้ อาจจะเป็นคนมีลูกเล่นหน่อยอาจจะใช้สีถุงเท้าในการเล่นลูกเล่น เหมือนที่ผมแต่งวันนี้คือใส่ดำ ใส่รองเท้าปุ๊บแล้วผมเล่นลูกเล่นโดยการใช้สีถุงเท้าเพื่อให้มันดูโดดเด่นขึ้น เพื่อให้มัน match กับเสื้อลายทางข้างในที่มันเป็นกลมเหลือง เพื่อให้มัน match กันกับสองอันนี้ แล้วให้ทั้งตัวผมอ่ะเป็นกลมกับดำ มันก็คล้ายๆมันจะคล้ายๆสีผึ้งอ่า มันก็จะ match สีอย่างเงี้ยง่ายๆหนึ่งเซตก็จะประมาณนี้ครับพี่อืมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ มาที่ตึกกรีนวินเทจเนาะ ตรงนี้ก็อยู่ชั้นสี่นะครับ ทั้งสี่ทั้งโซนเลย แล้วก็มีชั้นสามด้วยนะครับ ร้านผมจะอยู่โซนห้องนะครับโซนห้องชื่อห้องเลขห้อง สิบสอง สิบสาม ชื่อร้าน เก้าสิบเก้า Gentleman Style นะครับ ไอ จี ร้านตามชื่อเมื่อกี้เลย เก้าสิบเก้า Gentleman Style ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็ท่านใด มาไม่ถูกสอบถามไม่ถูกทักมาทางออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับยินดีตอบมากครับผม